สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำเมนูขนมหวานนะคะ จี้เพ็กจะทำข้าวเหนียวขาวหน้าตัด ใส่หน้าถั่วดำนะคะ FC ขอมาวันนี้ต้องทำให้เขา อยากให้ทำข้าวเหนียวขาวหน้าตัดข้าวเหนียวตัดหน้าถั่วดำ เนี่ยก่อนอื่นก็มีนะเครื่องปรุงมีข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวประมาณ
วัตถุดิบ
ข้าวเหนียวนี่ครึ่งกิโลนะคะจี้เพ็กแช่ต้องแช่ได้สัก5 หรือ 6 ชั่วโมงนี่แช่ไว้แต่ตอนเที่ยงอะ ประมาณ 5-6 ชั่วโมง นี่ก็เราก็เอาขึ้นมา
กี่โลนี่ที่กี่เท่าไหร่
ครึ่งโล
ครึ่งกิโล
ข้าวเหนียวครึ่งโลต่อหนึ่งถาดเนี่ย ล้างสะอาดนะล้าง 3-4 น้ำแล้ว ก็มาส่องไว้แห้งใส่ตะแกรงไว้ ให้น้ำมันสะเด็ดให้หมดนะแล้วก็มีน้ำตาลทรายขาวใช้ขาวใช้ยีเป๊ะเลย ถ้าจะใช้ต้องใช้ตัวเป๊ะเลย
น้ำตาลทรายขาว ใช้เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวเรากะเอาอย่างใส่มากใส่มากหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะหวานไป นะให้พอดีพอดีเพราะว่าถ้าไปใส่น้ำตาลสีนะข้าวเหนียวจะไม่ขาว เคล็ดลับถ้าทำเหนียวขาวนึ่งเหนียวขาวนี่ต้องใช้ตัวเป๊ะเลย นะคะแล้วก็มีกะทิกล่อง เกลือป่นนิดหน่อย
เกลือป่น
นะแล้วก็นี่หน้ามันคือถั่วดำเป็นข้าวเจ้า
ถั่วดำนี่คือต้องต้มก่อน
ถั่วดำนี่ก็ต้องมาแช่ประมาณแช่ไว้30 นาทีต้องต้มก่อนนะคะอย่าใส่ดิบๆใส่ดิบๆไม่สุก ถั่วดำนี้นะยังไงก็เวลาจะทำข้าวต้มมัดก็เหมือนกันนะคะ
ใช่
ไม่ใช่แช่แล้วไปห่อ
มีคน
พอห่อข้าวต้มมัดนึ่งยังไงก็ไม่สุกเพราะไอ้ กะทินี่ออกมาจากข้าวเหนียวไปรัดตัวมันนะมันยิ่งดิบเลยมันไม่สุกเคล็ดลับนะคะถั่วดำเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรเราต้องต้มให้มันสุกซะก่อนนะจะทำข้าวเหนียวกล้วยข้าวต้มมัดก็ต้องต้มให้สุกก่อนทำแบบ
รวดเร็ว
รวดเร็วเอาผสม ในถาดนี้เลยกะทิ
เทกะทิลงในถาดเลยนะกะทิอันนี้ใช้กล่อง2250
250
ml
ml
ใช่ไหม
ใช่ นะเอาให้หมดก็ได้นะ แล้วนึ่งข้าวเหนียว เอา250 ml เลยเท่ากันนะเท่ากันเท่ากัน ข้าวเหนียวก็ครึ่งกิโลแต่เราต้องเติมน้ำหน่อยนึงนะคะ
ทีนี้มาสู่ผสมในถาด
ผสมในถาดเลยเดี๋ยวเราใส่ให้ดูมันไม่ท่วมให้มันท่วม ให้มันท่วมข้าวเหนียวเนี่ยแล้วก็ใส่เกลือหน่อยนึง เราทำแบบง่ายๆเขาดูง่ายๆเลยวิธีทำเกลือประมาณช้อน หนึ่งได้นะโอเค
ช้อนชาพูน
ช้อนชาพูนๆแล้วไอ้นี่เราก็เหมือนกันนะเราต้อง น้ำตาลสักนิดเดี๋ยวข้าวเหนียวมันไม่หวานข้าวเหนียวมันเราต้องให้ออกหวานนิดนึงนะไม่ต้องเยอะนะ1 ทัพพีพอ เราก็กวน คน พอให้มันละลาย อันนี้ทำแบบง่ายๆให้เขาดูให้เขาเข้าใจง่ายๆนะคะ ถ้าเราชอบหวานใช่ไหมให้หวานไปหน่อยนึง
แตะชิมได้นะนี่เจ๊เพ็กแตะชิมนะ
แต่ชิม ให้หวานอีกนิดก่อนขาดหวานนิดนึง เอาขอประมาณ2 ทัพพีแล้วกัน นะ เมื่อกี้ชิมแล้วมันไม่ค่อยหวาน ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยจะพาไปนึ่งนะข้าวเหนียวนี้นะ
ข้าวเหนียวครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล เพราะถาดนี้บรรจุได้ครึ่งกิโล
นี่เรานึ่งในถาดเลยนะ
นึ่งในถาด ให้ข้าวเหนียวสุกแล้วเรามาเติมหน้ากวนหน้าใส่นิดนึงเพิ่มน้ำไปเพิ่มน้ำให้กะทิหน่อยนึงให้มันพอได้ท่วมข้าวเหนียว
ทำไมต้องเขย่า
ฮะต้องเขย่าให้มันเสมอกัน ตามมาขอลง 1 2 3เปิด นึ่งเลยไม่ต้องใช้ลังซึ้งนะ นึ่งด้วยกระทะอย่างนี้มันสุกไวกว่านึ่งขนม ถ้าขนมที่มัน อย่างขนมที่มันพองๆขึ้นนะต้องนึ่งเลยซึ้งต้องไปได้มิดชิด ถ้าขนมอย่างนี้ไม่เป็นไรเนี่ยนึ่งอย่างเนี้ย
พยายามให้หน้ามันเท่ากันนะ
ต้องให้เท่ากันเกลี่ยให้มันเท่ากัน ไปเดี๋ยวเราใส่นู่นอีกทีนึงโอเค20 นาทีเรามาเอาหน้าใส่ แป้งข้าวเจ้านะคะ เราราดไอ้นั่นข้าวเหนียวถาดหนึ่งแป้งข้าวเจ้าประมาณ2 ทัพพีเหมือนกัน 1ประมาณ2 ทัพพีนะ น้ำตาล1 ทัพพีพอ ไม่ต้องเยอะน้ำตาล
ใช้ตวงเป็นทัพพีนะ
1 ทัพพีน้ำไอ้นี่ไม่ต้องให้หวานมากหน้ามันอ่ะ ใส่เกลือ
เกลือ1 ช้อนชาพูนๆนะ
1 ช้อน ละลายน้ำ มือก็ล้างแล้วนะคะอย่าตกใจ หน้ากูจะไม่พอนะเพิ่มเป็น3 ทัพพีแล้ว เพราะมันถาดใหญ่ถาดกว้างอยู่ ใส่กะทิ กะทิก็หนึ่งกอง ตัวมันกองหน้าก็หนึ่งกองได้เวลาแล้วแหละ จิ้มทุกไม่กุกกักอะ ปิดแก๊สก่อนนะคะ เดี๋ยวจี้เพ็กจะมากวนหน้า อันนี้มันโอเคแล้ว เนี่ยหน้านี่ก่อนที่จะกวนอะไรเนี่ยแป้งละลายไปแล้ว ก็เทสได้ เทสแป้ง ให้พอติดหลังมือนิดๆเนี่ย อ๋อ มันข้นนิดๆก่อนแล้วก็ไปราดหน้า แต่นึ่งอย่างนี้ก็ได้แต่หน้าเดี๋ยวหน้ามันไม่สวย ต้องกวนนิดๆก่อน กวน
แป้งมันเริ่มข้นแล้วนะ
กวนพอข้นๆนิดๆนะคะ ไม่ต้องให้มันสุกมากเนี่ยสุกๆดิบๆเอาขนาดนี้นะเราอย่าให้มัน ข้นเกินไปให้พอดีพอดี ก็ไม่ต้องให้สุกมากให้มันพอสุกๆดิบๆ
นึ่งอีกครั้ง
นี่อีกครั้งก่อน 1 2 3นึ่งไปแล้วหน้านี้นึ่งได้15 นาทีแล้วนะคะ15 นาทีเปิด เดี๋ยวเราเช่นเดิม เราก็ใช้ส้มโอ้หน้านี่สุกแล้ว ไปเสร็จ ทำหน่อยให้ดำหน่อยนะโอเคโอเคตามมา เสร็จแล้วนะคะ ข้าวเหนียวหน้าตัด หน้าถั่วดำหน้าตัดถั่วดำเดี๋ยว เสร็จแล้วนะคะ ข้าวเหนียว หน้าตัดถั่วดำถั่วดำหน้าตัดหน้าตัดถั่วดำ ตอนนี้จี้เพ็กจะทำการชิมแล้ว ข้าวเหนียวแน่นดีจัง พอดีเป๊ะเลยอร่อย หวานนิดๆนะอย่าหวานมากหวานมากมันเลี่ยน ข้าวเหนียวพอหวานนิดๆหน้าเค็มนิดๆ กำลังดี
สำหรับคนที่นึกรสชาติไม่ออกให้นึกถึงข้าวหลามนะ
คล้ายๆข้าวหลาม แต่ตัวข้าวเหนียวนะมีความหวานนิดนึงนะไม่หวานมากหวานพอๆเหมือนข้าวหลามนะแต่หน้าออกเค็มนิดๆนะคะ อร่อย ใช้ได้เยี่ยม สูตรนี้ทำตามได้บายๆเลย FC ที่อยู่เชียงใหม่น้องก็ขอมา เป็นพิเศษโทรศัพท์มาขอนี่จี้เพ็กทำให้แล้วนะคะ ทำตามได้เด็กๆทำขายก็ได้นะคะ ไม่ยากอะไรนักหนา ข้าวเหนียวแต่ว่าก่อนที่จะเอามานึ่งลงถาดเนี่ยเราต้องแช่ข้าวเหนียวก่อนอย่างน้อย 5-6 ชั่วโมงถ้าไม่แช่แล้วนึ่งไม่สุก นะคะต้องจำเอาไว้ เคล็ดลับข้าวเหนียวถ้าไม่แช่จะนึ่งไม่สุก อร่อยกำลังดี นะคลิปนี้นะ ลงทุนก็ไม่มากทำง่ายๆอย่าลืมฝากช่องด้วย ชอบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จี้เพ็กด้วยนะคะ สินค้าก็หนุ่ม เหมือนเดิมนะคะพวกวัตถุดิบที่จี้เพ็กใช้อยู่ประจำ แกงส้มแกงไตปลาแกงกะทิแกงเขียวหวานแกงคั่วพริก แล้วก็กะปินะหอมๆอย่างดีแล้วก็มีซั่ว ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวจันแสงนะคะแล้วก็กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งสวยนะ
กุ้งแห้งสวยมากน้ำตาลดอกมะพร้าวน้ำหอม
แล้วก็กุ้งแห้งนะสวย
สั่งได้เลยนะสั่งโกหนุ่มมาเลยนะคะโกหนุ่มจะจัดส่งให้แล้วก็มีน้ำชุบคั่วไตปลาแห้งเกยเจี้ยนยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ของจี้เพ็กนะยังทำอยู่เหมือนเดิม แล้วลูกค้าของโกหนุ่มถ้าอยากได้อะไรก็โทรมาถามโกหนุ่มก็ได้หรือว่า โทรมาสั่งซื้อได้เลยนะของมีทุกวันชิงช้างกรอบก็มีนะคะชิงช้างวันนี้เสร็จแล้วเพิ่งทำเสร็จวันนี้ชิงช้าง หมดไปตั้ง2-3 วันแล้วชิงช้างอ่ะเพิ่งได้ทำเสร็จวันนี้อีกพรุ่งนี้ก็ส่งต่ออีกชิงช้างปลาชิงช้างทอดอ่ะ สามรส เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าไอFC ของโกหนุ่มหรือว่าFC ของจี้เพ็กหรือลูกค้าของโกหนุ่มจี้เพ็กก็ขอ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ช่วยกันอุดหนุนสินค้าโกหนุ่มได้กดไลค์กดแชร์ Subscribe จี้เพ็กด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย